สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษนะครับผม มือนี้มานำเสนอคูโบต้า เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะครับผม เป็นรุ่น M นะครับ เอ็ม ยู ขนาด สี่สิบเก้า แรงม้านะครับผม สภาพพร้อมใส่พร้อมสอยนะครับผม ปากใบมีดทั้งหน้าเนี่ยซื้อมาเพิ่นบ่มีมานะครับผม เจ้าของเดิมเพิ่นแจ้งว่าถูกขโมยไปนะครับถูกลักว่าซั่นถูกลักไปครับผมก็เลยเอามาตามที่เท่าที่มีนี่แหละครับผมก็เลยจัดมาเท่าที่มีเดี๋ยวชุดด้านหน้าทั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมสั่งของศูนย์ให้ใหม่นะครับผมสั่งของศูนย์ให้ใหม่รถเพิ่งมาฮอดจอดถึงนะครับจดทะเบียนปีหกสามนะครับผมรถคันนี้ครับยางเดิมยางหน้าหลังก็ยังใช้งานได้อีกโดนนะครับยางหน้าก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยังพอใช้งานได้อีกอยู่ครับผม ปีหกสามเอกสารเล่มชุดโอนครบครับว่าท่านได้ล้างได้คัดครับ เป็นรถไฮนะครับผมเครื่องดีเครื่องเดิมนะครับผมท่อนคัดกับว่าเคยตัดอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็เดี๋ยวรีวิวอีกรอบนึงให้เบิ่งครับผมถ้ายังอยู่นะครับสีสันเดิมๆคันนี้มันบ่มีผันหลังมานะครับบ่มีผันหลังมาผมก็เลยใส่ผันหลังใหม่ให้ครับผันใหม่สยามครับผันหกใบยี่สิบสี่ปากใบมีดก็สิได้ใหม่ครับผมเบาะนี่บ่ขาดครับเบาะก็ยังสวยอยู่ครับฝากระโปรงมีลายนิดนึงครับผมเสียงนุ่มๆครับหางหลังกับบ่กระตุกครับผมเครื่องถ่ายนี่ถือว่าเงียบๆเลยครับเกียร์นิ่มๆ เจ้าๆเลยครับผม ขนาด สี่สิบเก้า แรงมานะครับ แรงมาหน่อยยกอะ แรงบิดก็ถือว่าดีนะครับ ในรอบที่ต่ำ ครับผม ประมาณนี้ครับ ย้ำอีกเทื่อตัวนี้เดี๋ยวสั่งให้ใหม่ครับ ปากใบเมียด ครับผมหางหลังไหมซ้ำได้เกือบเกือบซ้ำได้ด้านหน้าไม้พุ่นละครับ ชุดข้างนี่ก็แน่นตึ๊บ กับบ่หลวม เพียงแต่ว่าเพิ่นว่าถึงลักซื่อๆครับผม ครับผม ประมาณนี้ครับ เอ็ม ยู สี่เก้า ส่วนรุ่นอื่นก็มีนะครับ หลายหลายคันอยู่ครับผม หลายยี่ห้ออยู่ครับอิซากิก็มี สี่สิบแรง สามสิบสองแรงก็มีครับคูโบต้า ประมาณนี้ครับผมฝนตกแล้ว ขอบพระคุณหลาย ๆ ครับ ที่เข้ามารับชมขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ที่อ่าคอยสนับสนุนเรื่อยมาครับผม ว่าจะได้คำเว้าใดคำพูดใดล่วงเกินก็ ขอโทษขออภัยครับผม ขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับผม